ดักคอย ฮะทำไมไม่ลงไปเขื่อนนู่นล่ะฮะ ไปได้มา ไปได้มา โอ้โห เกลื่อนเลยคราวนี้ เกลื่อนเลยคราวนี้ ข้าวจะพอไหมล่ะเนี่ย ข้าวจะพอไหมเนี่ย ข้าวจะพอไหมเนี่ย ข้าวจะพอกันหรือเปล่า ยังไม่ได้ไปห้าลิ้นดำเลยเนี่ย มาลูกมา มา ยังไม่ได้ไปห้าลิ้นดำเลยลิ้นดำได้กินไหมเนี่ย มาลูกอ่ะ อ้าวให้ไปไหนแล้วไอ้สองตัว ไปเฝ้าพวกตกปลาเลยเขาไม่ให้กินข้าวหรอพวกตกปลา พวกตกปลาไม่ให้ข้าวกินเลย มาจ๊ะพอดีอีกแล้วเราวันนี้ ไอ้ตาเดียวไปไหนฮะ ไอ้ตาเดียวมันไปไหน โดนเขาไล่มาที่ท่านะวิ่งขึ้นมาช่องเนี้ย เลย เขากัดมาเลย อ่ะนั่นก็ไปละ ลมแรงแรง เข้าเร็วๆ เข้าเร็วๆ เขารอกันที่เขื่อนไม่ไปรอ อยู่ตรงนี้เกือบไม่เจอ กินข้าว